พูดถึงเรื่องลูกตานะครับตอนนี้หลายที่นะครับหลายที่เริ่มนะครับเริ่มมีเยอะแล้วชวนไปสแกนม่านตาแลกเงิน นะครับแลกเงิน1,000โขทัยก็มีแล้วนะ หน้าวัดอะไรนะก่อนหน้านี้ นะครับนะฟังข่าวนี้หน่อย นะครับฟังข่าวนี้หน่อย นะนี่ก็เพจสาระดีบายมนเขาออกมาโพสต์เตือนภัยประชาชนให้ระมัดระวังหลังพบว่ามีกลุ่มบุคคลตระเวนชักชวนให้สแกนม่านตาแลกรับเงิน 500 ถึง 1,000 บาท โดยเขาก็พบการระบาดในเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะแล้วก็ยังมีรายงานว่าเกิดขึ้นในหลายจังหวัดทั่วประเทศสร้างความกังวลต่อสังคมอย่างกว้างขวาง โดยเพจนี้เขาบอกว่าการสแกนม่านตาเพื่อแลกเงินเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดผลเสียร้ายแรงต่อประชาชนในหลายมิติ หากไม่มีการกำกับดูแลที่ชัดเจนและถูกต้องตามกฎหมายไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวเนื่องจากการเก็บข้อมูลชีวมิติโดยไม่ได้รับอนุญาตอาจถือว่าละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยหากข้อมูลถูกจัดเก็บในฐานข้อมูลที่ไม่ปลอดภัยอาจจะตกอยู่ในมือผู้ไม่หวังดีถูกเอาไปใช้ในทางที่ผิด นอกจากนี้ยังมีความเสี่ยงด้านการนำข้อมูลไปใช้ในทางไม่เหมาะสมเช่นใช้ติดตามบุคคลหรือแสวงหาประโยชน์เชิงพาณิชย์โดยไม่ได้รับอนุญาตรวมถึงความเสี่ยงต่อการถูกขโมยข้อมูลนะที่อาจจะนำไปสู่การกระทำผิดในรูปแบบต่างๆหากระบบจัดเก็บไม่มีมาตรการป้องกันที่รัดกุมซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนส่งผลต่อความไว้วางใจของประชาชนต่อเทคโนโลยีสแกนม่านตาในอนาคต เพจนี้เขายังชี้ด้วยนะบอกว่าหากการเก็บหรือขายข้อมูลม่านตาดำเนินการโดยไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง อาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายและความรับผิดชอบทั้งในระดับบุคคลและองค์กรจึงแนะนำให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อและหลีกเลี่ยงการยินยอมแลกข้อมูลชีวมิติส่วนตัวกับผลตอบแทนทางการเงินเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ทั้งนี้เนี่ยทางเพจนี้เขาก็ยังโพสต์ภาพประชาชนบางส่วนรอเข้ารับการสแกนม่านตาในพื้นที่ห้างดังแห่งหนึ่ง ในเมืองเพชรบูรณ์โดยเพจเนี่ยก็ยังได้ขึ้นข้อความเตือนชัดเจนว่าเตือนภัยสแกนม่านตาแลกเงิน 500 ถึง 1,000 บาทเท่ากับขายข้อมูลบุคคลแก่มิจฉาชีพห้างหนึ่งที่เมืองเพชรบูรณ์รับอยู่ระวังอย่าหลงเชื่อ สุโขทัยนี่ก็หลายวันแล้วเนาะนะครับที่หน้าวัดอะไรนะจำไม่ได้แล้ว ไปกันเยอะแยะเลยโดยเฉพาะคนสูงอายุนะครับวัยรุ่นไม่ค่อยจะมีหรอกนะครับสแกนไปเพื่ออะไร แล้วทำไมมีความสำคัญถึงขนาดเขาจะต้องเสียเงินมาซื้อเนี่ยถึง1,000 บาทเนี่ยเดี๋ยวหนูฟังครับ สงสัยเอะใจกันบ้างหรือเปล่า นะครับ คือ มันจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีการยืนยัน ความเป็นมนุษย์เนี่ย ไอเวอร์แอปใช่ไหมที่เขาทำตอนนี้มีมาพักหนึ่งแล้วนะตอนช่วงแรกๆจะอยู่ที่กรุงเทพ อยู่ในห้างก็จะมีเครื่องสแกนเป็นเหมือนกับโดรนเล็กๆนะครับแล้วก็เอาลูกตาเราไปจ่อ นะครับ ก็จะได้ตังค์นะแต่ว่าที่นั่นเขาจะที่กรุงเทพเขาจะให้เป็นพวกเหรียญดิจิตอลอะไรพวกนี้ก็เอาไปแลกตังค์ได้แต่ว่ามันก็ต้องเอาไปแลก ในกระดานซื้อขาย แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยชาวบ้านชาวช่องเราโดยเฉพาะคนสูงอายุไม่รู้จักทำไม่เป็นหรอกเขาก็เลยให้เป็นเงินสด นายคนจัดการเรื่องนี้นะ มันก็ได้ตังค์ด้วยแหละนะครับชวนคนเกณฑ์คนไปนะครับนะ คราวนี้ สแกนเอาไปทำไม นะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็ข้อมูลก็ไม่ได้เยอะนะครับในส่วนของไอ้คนอ่านข่าวเนี่ยนะครับ เอาได้แค่คร่าวๆนะก็คือว่าทุกวี่ทุกวันเนี่ย นะครับ เรื่องของระบบ AI หุ่นยนต์อะไรพวกนี้มันเข้ามามีบทบาทเยอะ นะครับในสังคมในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้พวกนี้มันก็จะมีการพัฒนา บางทีเนี่ยวันข้างหน้ามันก็จะเก่งกว่าคน นะแต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มันไม่สามารถยืนยันตัวตนได้มันก็คือนี่แหละ นะครับม่านตาเรานี่แหละซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมีแค่ หนึ่งข้อมูลของเราเหมือนกับลายมือนั่นแหละเหมือนกับลายมือ นะครับที่มันจะไม่มีการเหมือนกันไม่ซ้ำกันนะครับคนหนึ่งก็จะลายมืออย่างหนึ่งม่านตาเราก็เช่นกัน นะครับคราวนี้ อีกหน่อยนะครับ แล้วโลก AI โลกของบอทของหุ่นยนต์อะไรพวกนี้ที่มันพัฒนาเนี่ย นะมันก็จะต้องมีการยืนยันตัวตนว่าเราเป็นคน นะครับนะบริษัทนี้นี่ก็เลยเริ่มเก็บข้อมูล แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เก็บนะ เขาไม่ได้เก็บ นะเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่ได้เก็บแล้วจะมาทำทำไมเสียตังค์ทำไมเนาะ นะครับเขาเหมือนกับลักษณะที่ว่าให้เราเนี่ยลงทะเบียนความเป็นมนุษย์ ขึ้นทะเบียนความเป็นมนุษย์เอาไว้ เพราะอีกหน่อยเนี่ยจะต้องมีการยืนยันว่าคุณเป็นมนุษย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นหุ่นยนต์เป็นบอทเป็น AI แฝงตัวเข้ามาปั่นมาป่วนอะไรหรือเปล่านะครับเหมือนกับการทำบัตรประชาชนมนุษย์ เอาง่ายๆเลยนะอีกหน่อยเนี่ยโลกออนไลน์โลกดิจิตอลอะไรพวกนี้มันต้องยืนยันไง นะไม่ต้องอีกหน่อยละนี่เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว นะครับเราใช้เว็บใช้อะไรต่างๆนานาพวกนี้เนี่ยมันจะมีการตรวจสอบละ ตรวจสอบว่าเราเป็นคนหรือเปล่าอ่านหนังสือได้ไหมอย่างเช่นจะมีช่องใส่รหัสใส่ตัวหนังสือตัวเลขยึกยึกยืออะไรเงี้ยนะซึ่งหุ่นยนต์บอท AI เนี่ยมันอ่านไม่ออก นะครับแต่มนุษย์เราเนี่ยอ่านได้เราก็จะพิมพ์ไอ้รหัสนั้นใส่เข้าไปนะเว็บนั้นมันก็จะรู้แล้วอันเนี้ยเราเนี่ยเป็นมนุษย์มันก็เข้าไปให้ใช้ได้นะครับและเดี๋ยวนี้นะ เว็บไซต์ ข่าวเนี่ย ไอ้คนอ่านข่าวเปิด ข่าวอ่านให้กับพวกแก่ไม่แก่ฟังทุกวันนี่นะมันเริ่มตรวจสอบแล้วนะ เปิดเข้าไปในเว็บเนี่ยนะตัวหนังสือมันขึ้นก่อนเลยเรากำลังตรวจสอบนะความเป็นมนุษย์นะของท่านนะครับกรุณารอ 2-3 วินาที เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นช่องมาให้เรากดติ๊กเข้าไป นะครับนะก็เป็นอันยืนยันว่าเราคือมนุษย์เราอ่านภาษานี้รู้เรื่องมันก็ระบบมันก็ให้เราเข้าไปนะใช้งานในเว็บได้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ก็อย่างว่านะข้อมูลส่วนตัวท่านผู้ฟังครับเราไม่สามารถที่จะรู้นะว่า นะมันจะเอาไปใช้อะไรเอาข้อมูลของเราไปใช้อะไรบ้างถ้าเอาไปใช้ในเรื่องของผิดๆอะไรพวกนี้เนี่ยนะ เราก็ซวยเหมือนกัน นะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอีกหน่อยเนี่ยไอ้พวกหุ่นยนต์ไอ้พวกบอทพวกอะไรพวกเนี้ย AI พวกนี้นะมันสามารถที่จะดึงข้อมูลตรงนี้เนี่ยนะที่เขาเก็บไปเนี่ย นะเอาไปสวมแทนได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ ข้อมูลมันก็เอาจริงๆนะทางหน่วยงานอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะมีพิษมีภัยอะไรยังไงนะครับนะเราก็จึงสังเกตว่าจะไม่ได้มีการออกมาเตือนภัยอะไรเลยไม่มีการห้ามอะไรเลยนะครับในประเทศไทยเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับเอาเป็นว่านะก็รอดูความชัดเจนอีกหน่อยดีไหม นะรออีกหน่อยดีไหมคือถ้าหากว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเป็นแค่การเหมือนกับยืนยันตัวตนทำบัตรประชาชนมนุษย์อะไรพวกนี้แค่นั้น เพื่อจะใช้งาน ในดิจิตอลอะไรพวกนี้ อันนั้นก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าถ้าข้อมูลที่เราให้ไปอ่ะ แล้วมันหลุดไปอ่ะ มันจะส่งผลกระทบอะไรยังไงกับเราบ้างเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปรีบร้อนนะเห็นแก่เงินเห็นแก่ได้เนอะรอดูสักพักหนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับ